สวัสดีค่ะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่หลาย ๆ คนเนี่ยรอคอย คือคลิปไปตึก HYBE เก็บไม่ไหววันนี้เราก็เลยคุมธีมชุดเลยค่ะ นี่ดำมาเลย วันนี้ก็คือทีมชุดดำเพราะว่าอะไรต้อง
สวัยแก๊ก
swag
สวัยแก๊ก
เพราะว่าเราจะไปขา
ไป
ไม่ได้ไปหาด้วย เพราะว่าไม่มีใครให้หา
ไม่ได้ไปหาเพราะไม่เจอใครค่ะ
ข้อแรกคือ HYBE Inside ปิด
ถูกต้อง
ไปก็คือไม่ได้เจออะไรทั้งนั้นในชีวิต
ก็คือได้ไปแค่หน้าตึกแค่สบายใจเดี๋ยวเราจะนั่งรถบัสไปนะคะทุกคน
ถูกไป ใช่เดี๋ยวเราจะมาพาทุกคนไปนั่งรถบัสไปกับพร้อมกับพวกเรา
เออใช่
เดี๋ยวไปดูกันว่าไฮบึมันจะเป็นยังไง
ใช่
ไปดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยถ้าใครอยากมาเนาะนั่งมาลง LG Bus อะค่ะ
แล้วก็รอข้ามถนนทุกคน
รถเมล์นั่งง่ายมากเลยนะจริงๆแล้ว
เราจะหลับด้วยเพราะว่าโอ้โห ไกลจากที่เดินมาแล้วเกิน
แล้วแบบง่วงมากนะแล้วแบบอย่างเงี้ย
คือแล้วคือกูหลับไม่ได้ไงถ้าหลับอ่ะไปนู่นแหละ
ใช่ไปเลย ก็คือพยายามแบบอย่างเงี้ย
แล้วไอ้ชี้อยู่ดีๆซบบึ้กลงมา
หลับ ไปเลยไอ้ชี้หลับไปเลย
แล้วกูก็เก่งขั้นสุดผมก็หลับไม่ได้เข้าใจปะ
ไม่ละคือเขาเนี่ยนะเขาเปิดฮีเตอร์ไงมันก็ยิ่งแบบ
มันอุ่นอ่ะ
มันอุ่นอ่ะ
มันอบอุ่น
มันอยากนอนนะ ถ้าใครมาก็มากับเพื่อนเยอะๆเลยนะคะเผื่อมีคนปลุก
ใช่ ช่วยกันหยิกนะไม่งั้นไปกันหมด
โอ้เป็นขวาจ้า
ข้ามถนนไปแล้วก็
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไปเลยค่ะ
เสียดายที่เรามาไม่ทัน HYBE Inside เนาะ
ทำไมนะ
เรามาไม่ทัน HYBE Inside ไง
ใช่เพราะเขาปิดปรับปรุงไปก่อน
เขาปิดไปก่อน
ไม่เป็นไรถือว่าเราได้ไปเหยียบที่ตรงนั้นแล้ว
แล้วก็ไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่ เราจะไปเต้นเขา
เพราะว่าเผื่อเซฟกำลังซ้อมกระหลัดแลนอยู่
ซ้อมอยู่แล้ว
<laughs> แล้ว
อะ เขาซ้อมอยู่แน่ๆ เอ้าแค่เดเซอร์ไพรส์ค่ะอยู่ฝั่งนู้นเราเดินผิดด้าน
ทุกคน เอาใหม่ ลงจากบัสปุ๊บ
จริง อยู่ฝั่ง LG
อยู่ฝั่งเดียวกันกับ LG เลยก็คือลงจากบัสปุ๊บนะคะทุกคนข้ามถนนไปอีกไม่ใช่ฝั่งที่เรามาอีกฝั่งหนึ่งนะคะคือความโง่ไม่เห็นคำว่าไฮ นี่นะคะ HYBE Inside ค่ะ
คือจริงๆอะมันจะเหมือนแบบเป็นนิทรรศการโชว์ของศิลปินทั้งหมดเราลองแว็บเดินผ่านไหม
แวบไปแวบ
พวกเราสามคนวิ่งกลัดนะจ๊ะ
กระลาดค่ะ
จักรยาน
นี่ทุกคนเห็นไหมมันปิด
ปิดหมดเลยเพราะว่าเขาเหมือนย้ายไปที่อื่นเลยอะ
เหมือนแบบตั้งที่ใหม่
ที่เขาว่ากันว่าใช่ก็เลยปิดที่นี่ไปเลยซึ่งจริงๆอะข้างในอะจะบอกว่ามันดีมากเลยนะเพราะว่าเขาให้ศิลปินอะมาเป็นเหมือนมีส่วนร่วมในการทำอะไรหลายอย่างแต่ว่าเรามาไม่ทัน HYBE Inside นะคะแต่ไม่เป็นไรเราเลยมาดูตึกกันก่อน
เราก็ไม่แคร์อยู่แล้วปะนี่ที่เราพูดผ่านอยู่ตรงนี้
นี่นะคะเราถึง HYBE ด้านหลังเนาะพี่ใช่ไหม
ใช่
ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่น้องบูนเนี่ยถ่าย challenge ตัว
ไฮบอย
ไม่ใช่ challenge หรอกเหมือน Hype Boy เขาเต้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆกันตรงนี้มันบ้างดีกว่า นี่ตึก
ไม่เล็กไม่น้อยนะเนี่ยคนประมาณล้านคน
ไม่เล็กไม่น้อย
หนึ่งสองสาม อ๋อนิวจีนไฮบอยค่ะ อ๋อนิวจีนไฮบอยค่ะ
ไม่ค่ะแค่จะบอกว่าไม่ตกค่ะแล้ว ตกเฉยๆค่ะ ไม่ดีกว่า
혹시 홍대 가려면 어떻게 해야 되지? 뉴진스 하이보이요?
อ๋อนิวจีนไฮบอยค่ะ
ไม่ค่ะแค่จะบอกว่าลิฟต์ตกค่ะลิฟต์ตก ลิฟต์ตกเฉยๆค่ะ อยากเต้นดีกว่า ถ่ายดิทุกคนเป็นไง challenge เราเก๋ปะ ตอนนี้ก็คือคนมองเป็นสแต็งไปแล้ว
หัวร้าน
ไม่ ที่เราคุยกันไว้อะมันคือชิชาต้องถ่าย อ๋อไฟติ้งแฮร์สีมูสดค่ะ อ๋อลืมกระเป๋าเหรอคะอ๋อ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่คาเฟ่ที่อยู่ข้างๆตึกไฮ
ใช่
แล้วก็อยู่ข้างโรงเรียนอนุบาล
ใช่โรงเรียนอนุบาลชื่อร้านว่า
โกมูลปะนี่
เออโกมูล
เอาชูขึ้นมา
เห็นไหมนะ แหม
นี่สังเกตเห็นว่าพนักงานไฮทุกคนถือแก้วจากร้านนี้
แล้วก็เข้าตึกไป
ใช่ มันคือแก้วสีเหลืองๆ
เออไม่
กลางๆนะ
ค่อยไอ้นี่มากเท่าไหร่
ประมาณเริ่มต้นที่ 4,500 4,500 คือราคาแบบ
4,500
normal มากเลยนะสำหรับการเป็นร้านกับอเมริกาโน่เนาะ
yes แล้วร้านเขาดูดีด้วย
ถูกต้องร้านดูดีมาก
คนเยอะ
คนเยอะ คนดูแบบมานั่งพูดคุยกัน
ได้ยินเสียงปะ
ใช่ไหม
กำลัง chit chat
แบบชักชักกันอยู่เลย
แชท chit chat กันอยู่
เดี๋ยวเรามาถ่ายดูกันว่าอร่อยไหมอร่อยยังไงแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวรอดูกัน
ได้จ้า
อันนี้ก็คือไอซ์ลาเต้นะคะ สีสวยมาก อันนี้เป็นอเมริกาโน่โอ้สีเหลืองน่ารักนี่สีเหลือง
ชอบสีเหลืองอ่ะ จาน
จานค่ะจานชิมละเป็นไง
จานจาน
ขบเข็มเข้มเหรอ
อร่อยเหรอ นวลนวลแบบนวล
เอ้ย เริ่มยัง
ต้องใส่ไซรัป
ดารา จางอยู่นะ
แต่นวลแต่ว่ามันจางเจลองชิมดิกูถึงบอกว่าต้องมีไซรัป
จาง จริงเหรอ จางมากมันกินนม
จางเหมือนน้ำปลาเหมือนละลายแล้ว
จางอยู่ ถ้าคนไทยอาจจะต้อง double shot
เออ
packaging เขาแบบ คิดมาแล้วอะ
แพ็กเกจ
แล้วไม่เย็นมือ
คือถือแล้วแบบว่า
ใช่ไหม
อย่างเงี้ย
ไม่คือโดยที่ไม่ต้องมีโลโก้
อืม
เข้าใจปะโดยที่ไม่ต้องมีโลโก้ร้านอะฉันสามารถตามหาเขาเจอ เก๋ ทุกคนเราบังเอิญเจอนี่ อันนี้เขาเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่รู้วันเกิดเขาวันที่อะไร นี่ไง 2230
12:30 อ๋ออันนี้เขาเอามาเก็บ
อ๋อเฮ้ยเกิดวันเดียวกับพี่จอนเลยปะ
เออว่ะใช่ 30เอ้ย
ปีเดียวกันด้วย แปลกมาก
แปลกมาก
กูเพิ่งเห็น
95ลายมีแต่คนหล่อๆนะคะเนี่ย
ก็จริงไม่เถียง
อันนี้ก็คือคาเฟ่ที่อยู่แถวๆไฮป์
ใช่อันนี้คือวันเกิดของพี่ยุนกิใช่ไหม
ใช่แน่ๆเลยเพราะว่าอะไรเขามาจัด
มีป้ายเต็มไปหมดเลย
นี่คาเฟ่แรกนะคะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดู
อุ้ยแต่รูปนี้พี่ก้าหล่อมากอะ
เฟ่ จริงรูปเนี่ยเนาะสีดำอะเนาะ
เออหล่อมาก
อุ้ยแต่ว่าสายไฟเขาก็ประเทศไทยอยู่นะ ทุกคนเราอยู่เกาหลีจริงๆเราไม่ได้โกหกเชื่อเราเถอะเราไม่ได้อยู่ประเทศไทยอันนี้เรื่องจริง
แก I'm not in Bangkok
<laughs> เนี่ยคาเฟ่พี่ก้าเต็มเลยอะทุกคน เฮ้ยฉันว่าพี่ก้าต้องได้เห็นอยู่แล้วอะเพราะว่าเขาน่าจะต้องมาตึกอะเข้าใจปะไม่วันไหนก็วันหนึ่งอะ
เลิศ เฮ้ยหรือว่าวันเกิดเซฟแล้ว
อันนี้คือตึกไฮม์นะคะทุกคนที่เราเดินผ่านไปเมื่อกี้แล้ว
อุ้ยหล่อจังอากาศดีมาก
เราจะไปถ่ายรูปกัน อากาศดีจริงๆ
งง happy อ่ะ
เนาะมันเงียบสงบมากเลยแถวๆเนี้ย เดี๋ยวเราจะพามาถ่ายรูป
เพราะว่ามันเป็นโรงเรียนอนุบาลด้วยไง โทรศัพท์กูว่างที่สุดเลยเพื่อที่จะไปกะหลัดแลนด์
มึง คือตะกี้ตอนแรกพี่มีรูปในโทรศัพท์กี่รูป
คือตอนแรกอะพีเคลียร์โทรศัพท์มาเพราะว่าอยากจะถ่ายในกะหลัดแลนด์แบบเยอะๆไปเลยให้มันแบบเมมไม่เต็ม สรุปมาถ่ายรูปที่ไหน400 รูป
ในวันเดียวเก๋ๆ
จากรูปมีอยู่50รูปก่อนมาไทยทุกคน
ตอนนี้
400มันขึ้นมาจากไหน
แต่ว่าต้องยอมรับว่าหน้าตึกไฮแสงสวยมากเวลาตอนนี้คือบ่าย
แสงละมุนนี
สองโดยประมาณ
ตอนนี้ บ่ายโมง 36
เป็นเวลาที่แสงเข้าหน้าสวยมาก
เธอมันสวยละมุนกีมาก
คือมาเกาหลีไม่ต้องทำหน้านะ แค่หาแสงเกาหลีก็พอ
เรื่องจริงแกเห็นไหมเขามาถ่ายจริงเขามาหล่อเรา
สวยเลย จริงๆเห็นไหมเนี่ย